อุ้ย แกดูดิโรงเรียนสอนความเป็นเจ้าหญิงอะน่าไปเรียนเนาะโอ้ยอยากไปเรียนอะเออจริงพวกเราจะมีวาสนาได้ไปเรียนโรงเรียนนั้นกับเขาบ้างไหมเนาะโอ้ยเกือบมาสายอะอ้าวเชอรี่เพิ่งมาเหรอพี่เชอรี่นึกว่าไม่มาแล้วมาสายมากพอสอนดีนะครูก็ติดประชุมกันอยู่เลยยังไม่ได้เข้ามาสอนเนี่ยเออพวกเราเมื่อกี้ตอนฉันแอบเข้าโรงเรียนมาฉันเห็นพวกผู้ใหญ่เขาประชุมกันเห็นคนใหญ่คนโตมากันเต็มเลยมึงเขามาทำอะไรกันนะไม่รู้อ่ะเรื่องผู้ใหญ่เขาคุยกันเหรอมั้งนั่งที่นั่งที่นั่งที่โอ้ยุ่งแต่เช้าเลยครูค่ะเมื่อกี้ใครมาโรงเรียนเราหรอคะครูแหมเรื่องคนอื่นนี่อยากรู้เลยนะหลอนน่ะฉันเห็นนะเมื่อเช้าเพิ่งมาโรงเรียนน่ะเออเรื่องนี้ครูกำลังจะพูดพอดีเลยมาว่ามาเลยค่ะครูพอดีมันมีทุนจากทางผู้ใหญ่เขาให้คัดเลือกเด็กในโรงเรียนเราไปเรียนแลกเปลี่ยนที่โรงเรียนเจ้าหญิงนะเมื่อเช้าน่ะ ฮะแล้วเขาคัดเลือกกันยังไงหรอคะเขามีรายชื่อเลือกมาแล้วนะสิคือพวกเธอ3คนเชอรี่เบลนะ
ฮะ
พวกเธอ3คนตามครูมาที่ห้องพักครูไปทำเรื่องเรียนแลกเปลี่ยนที่นู่น3 เดือนฮะพวกหนูเนี่ยนะโอ้ชักทำแม่งทำแม่งกูว่าเหมือนเรื่องราวที่ผ่านมาแน่เลยไม่ไปได้ไหมคะ คำพยากรณ์เอ๋ยจงบอกเราเถิดว่าใครที่จะมาช่วยแก้ปัญหาของโรงเรียนเจ้าหญิงของเราได้3คนนี้เหรอพวกเธออย่าทำให้ผิดหวังล่ะ แกว่าเรื่องนี้มันแปลกๆปะอยู่ๆเราก็ได้ทุนมาเรียนโรงเรียนเจ้าหญิงแบบฟรีๆอ่ะ3คนเลยพร้อมกันมันแปลกๆกันไปปะเราก็อาจเป็นผู้โชคดีจริงๆก็ได้มั้งมึงโชคดีอะไรเลยนะก็โชคร้ายค่ะดูแต่เรื่องราวที่ผ่านมาดิโชคดีที่ไหนล่ะเจอปัญหาทั้งนั้นเลยแล้วครั้งนี้ฉันว่าก็ไม่ต่างกันเออคิดเหมือนกันเลยอีเบลอ๋อถึงแล้วไปไปไปลงลงลงสวัสดีจ้านักเรียนที่น่ารักทุกคนฉันอเล็กซานเดรียนะจ๊ะเป็นครูใหญ่ของโรงเรียนเจ้าหญิงแห่งนี้จ้าสวัสดีค่ะ โอ้ no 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 ที่นี้เราไม่ทำแบบนั้นจ้าที่นี้เราทักทายกันถอนสายบัวแบบนี้จ้าแบบสง่างามแบบกุลสตรีค่ะอันไหนทำใหม่กันซิอ๋อ สวัสดีค่ะดีค่ะสวยจ้าว่ายังมีอะไรพวกเธอเรียนรู้กันอีกเยอะในตลอด3 เดือนที่มาเรียนแลกเปลี่ยนที่นี่นะจ้าอ่ะตามครูเข้ามาข้างในเลยจ้า ฮะ เพิ่งมาวันแรกอีนี่ก็จะเอาเรื่องเลยเหรอ นี่น่ะหรอตัวแทนจากโรงเรียนสตรีกีเหล็กวิทยาที่จะมาเรียนแลกเปลี่ยนที่โรงเรียนเจ้าหญิงของเราอ่ะพอเทียก็น่าจะใช่แหละดีแลนซี่พวกนอกบ้านบ้านนอกพอเทีย เอาใหม่ลูกเออนั่นแหละเหมือนกันขอบใจดีแลนซี่พวกบ้านนอก เจ้าถิ่นเหรอ นี่น่ะหรอพวกที่จะมาเรียนแลกเปลี่ยนที่โรงเรียนเจ้าหญิงของเราอ่ะพอเทีย พอเทีย พอเทีย ฮะอะไรหรอดีแลนซี่มีอะไรหรอไอ้เล่นพอเทียเด็กอะไรอยู่อ๋อเค้กของพอเทียไงดีแลนซี่เจ้าหญิงเขาไม่กินเค้กกันนะพอเทียแล้วเค้กใหญ่อะไรพันนั้นนะกินไหมล่ะดีแลนซี่อร่อยเนาะโอ้ไม่เอาเดี๋ยวน้ำหนักขึ้นงั้นเราไปต้อนรับพวกนางกันปะพวกเด็กใหม่ตรงนั้นนะก็ดีนะดีแลนซี่อ่ะป้าคะฝากเค้กไว้ก่อนค่ะอีดีนะพวกนางมาทางนี้ว่ะเจ้าถิ่นมาแล้วว่ามึงเอาไงดีอะป้าดูสิพอเทียว่าใครมาเยี่ยมโรงเรียนเราเนี่ยพอเทียแสดงให้พวกเขาเห็นหน่อยสิว่าที่เนี่ยใครใหญ่ขอแบบแรงๆนะได้เลยดีแลนซี่ สวัสดีจ้าทุกคนฉันชื่อพอเทียนะคะ โอ้ยอะไรของหล่อนเนี่ยพอเทียก็ดีแลนซี่บอกขอแรงๆไม่ใช่หรอ อุ้ยไม่เกตจะขึ้นไม่ได้หมายถึงให้แนะนำตัวแบบนี้ฉันหมายถึงให้มาแกล้งพวกนางแบบแรงๆนางเด้ออ้าวพวกเธอมาก็ดีแล้วพวกเขาคือเด็กใหม่ที่จะมาเรียนแลกเปลี่ยนที่โรงเรียนเจ้าหญิงของเรา3 เดือนนะจ๊ะพอเทียดีแลนซี่อ๋อ เหรอคะดีจ้ะพวกเธอเค้กที่นี่อร่อยนะกินได้นะฉันชื่อพอเทียนะดีจ้ะพอเทียพอเทียนิสัยน่ารักอ่ะไม่เหมือนใครแถวนี้เลย จ้าสวัสดีค่ะครูใหญ่ ฮะแบมาพอดีเลยลูกนี้จ้ะเพื่อนๆที่หนูต้องดูแลตลอด3 เดือนนี้ สวัสดีจ้ะทุกคนฉันแบรนะจ๊ะ สวัสดีจ้าฉันแบรนะจ๊ะเป็นนักเรียนของที่นี่จ้าอ๋อแบรจ้าเดี๋ยวครูฝากดูแลเพื่อนใหม่ด้วยนะจ๊ะแล้วก็ดูแลพวกเครื่องแต่งกายเขาด้วยนะพาไปเปลี่ยนชุดด้วยเดี๋ยวครูไปสอนก่อนเป็นไงจ้าเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วพวกเธอโอเคกันเปล่าว้าวนี่แหละเหรอเสื้อผ้าของโรงเรียนเจ้าหญิงอุ้ยใส่สบายมากจ้าแบรอุ้ยสวยอะไม่เหมือนเสื้อพละโรงเรียนเลยสวยก็ไม่สวยแถมบังคับซื้ออีกแพงก็แพงหวายร้อนก็ร้อนอ๋อดีจ้าอ่ะ ไปเรียนคาบแรกกันพวกเธอแบร์ขอถามเลยหน่อยสิที่นี่เขาเรียนกันแบบไหนหรอส่วนใหญ่ที่โรงเรียนเจ้าหญิงของเราก็จะสอนความเป็นกุลสตรีน่ะอุ้ยสวยกันมากเลยอะสาวๆเปลี่ยนชุดแล้วน่ารักกันมากเลยอะมาเร็วมาหยิบสมุดกันคนละเล่มแล้วก็มาวางไว้บนหัวจ้าลมหายใจเข้า โอ้ฝึกการฝึกโอ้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 ยากจังว้ายพอเทียดูพวกเด็กใหม่สิทำอะไรตลกมากเลยว้ายอ้าวดีแลนซี่ครูแล้วฝึกการทรงตัวนะแอบอู้ทำไมลงไปนั่งที่พื้นทำไมอะได้กบกี่ตัวเอ่ยดีแลนซี่ลุกขึ้นไหวไหมฉันก้มเก็บของแค่นี้อย่ามันทำใจดีหน่อยเลยอยากฉันลุกเองได้เอ๊ะทำไมถึงทำแบบนี้อ่ะก็ฉันแค่ไม่ชอบใหญ่นี่ฉันก็ไม่ชอบเธอเหมือนกันหรอกอยาก เฮ้ยตีกันอีกละพอเทียเหนื่อยอุ้ยค่อยๆคุยกันได้ไหมอย่าใส่อารมณ์กันดีอุ้ยทำไมชอบกันก็นัดตบกันไปให้จบๆนี่ฮะนัดตบอะไรคือนัดตบหรออ้าวไม่รู้หรอว่าคืออะไรที่นี่เขาไม่นัดตบกันหรอที่นี่ถ้ามีใครไม่พอใจใครเขาให้แข่งขันกันเรียนน่ะว่าใครจะเกรดดีกว่าใครแล้วพวกเธอสองคนอยากรู้ไหมว่านัดตบคืออะไร ตบ อีน้ำเอาอีกละ และอีน้ำเผยแพร่อะไรดีๆทั้งนั้นเดี๋ยวเลิกคาบนี้แล้วเดี๋ยวเจอกันหลังหอประชุม มาเดี๋ยวพี่จะสอนนะจะตบกันทั้งทีเนี่ยต้องแบ่งเป็นสองฝั่งนะฝั่งละหนึ่งคนแบ่งแบบนี้เขาเรียกว่า1-1โอเคนะแบ่งกันเร็วแบบยืนแบบนี้หรอแล้วไงต่อนั่นสิแล้วไงต่อโอ้ยแล้วดูมันสอนเด็กเรียนตบกันอีเชอรี่ห้ามเพื่อนหน่อยดีโอ้ไม่ทันแล้วมึง โอเคแล้วเดี๋ยวพอพี่ให้สัญญาปุ๊บก็จิกกันเลยนะไอ้หยุมเลยแล้วก็เวียงเวียงเวียงเอาโอเคนะโอเคนะหมุนให้อีกฝ่ายล้มเข้าใจนะโอเคนะพร้อมหน้ามาเข้าที่มาที่โรงเรียนเจ้าหญิงของเราเรามีวัฒนธรรมที่ดีงามมาตลอดเลยค่ะตั้งแต่ก่อตั้งโรงเรียนมาทุกคนล้วนมีความเป็นกุลสตรีเรียบร้อยเริ่ม เพราะว่าที่นี่เราสอนให้นักเรียนทุกคนนะคะไม่ใช้ความรุนแรงในการแก้ไขปัญหาค่ะ นั่นแหละจิกจิก แบบนั้น แน่จริงแกปล่อยก่อนสิแบ๊โอ๊ยดีแลนซี่ปล่อยทางออกของทุกปัญหาเราสอนให้นักเรียนทุกคนของเราใช้สติในการแก้ไขปัญหาค่ะ แบบนั้นแหละเวียงเวียงเวียง นี่เธอหลบหน่อยมันบังกล้องพอเทียนอะเธอคนนั้นอะเธอเฮ้ยฮัลโหลเฮ้ยหลบไปเย้และนี่คือโรงเรียนเจ้าหญิงของเราครูคะมีคนตีกันค่ะที่หอประชุมฮะและนี่คือผู้ชนะค่ะ <laughs> กูชนะ น้ำใจนักกีฬาเนาะดีแลนซี่เราคืนดีกันนะจ้าไว้วันหลังฉันจะมาเคลียร์ใจใหม่แกครูกำลังมาลูกใครไปฟ้อง ฮะชิปเฮ้ยเรื่องใหญ่แน่ทางหลังของประชุมมีทางออกอยู่ตามมาแล้ว สงสัยต้องออกโรงบ้างละ เราน่าจะหนีพ้นแล้วล่ะ มากันครบไหมนี่โอ้ปวดหลังเป็นเจ้าหญิงแท้ๆทำไมต้องมาวิ่งแบบนี้เนี่ยโอ้มีใครเป็นอะไรไหมพอเทียคิดว่าตะคริวกินขาพอเทียน่ะบีบบีบเดี๋ยวมันก็หายเลยพอเทียเป็นไงบ้างเมื่อกี้ที่สอนตบไปสนุกไหมก็สนุกดีนะไว้มาสอนอะไรแปลกๆอีกนะนะ เอ้ยแบนั่นมันนั่นใช่ครูใหญ่ปะฮะไหน นั่นใช่ครูใหญ่นี่ดีแลนซี่ทำไมครูใหญ่ถึงมีพิรุธขนาดนั้นน่าสงสัยปะ ครูใหญ่เดินเข้าลิฟต์ไปหรอตรงนั้นมันเป็นอะไรอะตรงนั้นคือห้องเก็บของเก่าของโรงเรียนน่ะต้องตามครูใหญ่ไปแล้วปะหมายถึงให้ตามครูใหญ่ไปหรอนี่อย่ามาชวนฉันทำอะไรที่ไร้มารยาทแบบนั้นนะคะมันไม่ใช่คุณสมบัติของผู้ดีเลยค่ะ แล้วดีแลนซี่จะตามเข้ามาทำไมหรอเงียบไปเลยนะพอทีอะนี่คือถ้ำหมอนั่นไงครูใหญ่ยังไงก็ไม่ได้ค่ะแบบนี้เดียนก็ถือว่าครูใหญ่ประกาศศึกแล้วนะคะนั่นแม่ฉันนี่ฮะ นั่นมันครูใหญ่กับคุณนายเดวินนี่จะเอาอย่างนี้ใช่ไหมล่ะฮะครูใหญ่ ยังไงดิฉันก็ให้ข้อเสนอนี้แก่คุณไม่ได้ค่ะคุณนายเดวินครูใหญ่หาเรื่องเองนะคะที่ยืนกับครูใหญ่แม่ฉันนี่แล้วคุณนายเดวินมาคุยกับครูใหญ่ในนี้ได้ยังไงอ่ะดีแลนซี่ฉันจะไปรู้ไหมล่ะฉันก็มาพร้อมหล่อนอย่างนี้มาถามฉันอีกให้พอเทียเดินเข้าไปถามแม่ดีแลนซี่ไหมว่าแม่ดีแลนซี่มาได้ยังไงพอเทียโอเคพอเทียจะอยู่เฉยๆหยุดตีกันมาตั้งใจฟังกันดีกว่าในเมื่อที่ฉันจะล็อกมงให้ลูกสาวฉันเป็นเจ้าหญิงของที่นี่ไม่ได้ฉันคงต้องกำจัดครูใหญ่ไปพ้นทางของฉันแล้วล่ะค่ะคุณนายเดวินฮะเฮ้ยคุณพระไม่อุ๊ย ถ้าหากจับครูใหญ่ไว้อย่าให้ไปขัดขวางพิธีข้างบนฉันจะไปละ เดียนไปก่อนนะคะครูใหญ่ <laughs> เราต้องไปช่วยครูใหญ่กันลุกไปสิไม่ต้องไปช่วยครูใหญ่หรอกทำไมล่ะพอเทียก็ตอนที่พอเทียมาเรียนที่โรงเรียนเจ้าหญิงใหม่ๆนะพอเทียแอบมากินเค้กตอนดึกๆพอเทียได้ยินครูใหญ่คุยกับเพื่อนที่ห้องพักครู พอเทียได้ยินเพื่อนครูใหญ่ยินดีกับครูใหญ่ที่ได้เหรียญทองชนะเลิศมวยปล้ำหญิงนะ
แน่จริงเข้ามาสิมา
ป้าปล่อยผม
เรียกใครป้าฮะเรียกใครป้า
มานี่ ฮะ what โอ้ยผู้หญิงที่เรียบร้อยแบบครูใหญ่เนี่ยนะ อ้าวเด็กๆครูใหญ่เป็นไงบ้างคะเจ็บตรงไหนหรือเปล่าไม่จ้ะครูสบายดีครูไม่เป็นอะไรเลย
ถามทางนี้ดีกว่าไหม
ว้า
เจ็บ
เอ้าไปหวันแล้วเหรอหยิบกระเป๋าพอเทียหน่อยจ้ะแล้วพวกเธอมาอยู่ที่นี่ได้ไง ไปสู่สุคตินะคะเพียงพวกหนูแอบตามครูใหญ่เข้ามาค่ะพวกเราไม่มีเวลาแล้วพวกเราต้องรีบไปขัดขวางพิธีจริงสิวันนี้วันพิธีนี่อะไรคืองานพิธีหรอวันนี้คือวันแต่งตั้งหาเจ้าหญิงประจำประเทศนี้คนใหม่ยังไงล่ะ คุณนายเดวินปิดประตูแล้วเราจะออกไปยังไงอะทุกคนพอเทียเจอภาษาโบราณตรงนี้ด้วยอะไหนโบราณเกินอ่านไม่ออกมันอ่านว่าหากไร้ซึ่งทางออกจงบรรเลงเพลงในตำนานของกาเดเนียแล้วจะนำพาซึ่งทางออกก็แปลคร่าวๆก็คือร้องเพลงในตำนานของกาเดเนียแล้วประตูทางออกก็จะเปิดหรอบทเพลงเจ้าหญิงไง ฮะเสียงนี่มันถ้าบทเพลงในตำนานของกาเดเนียก็ต้องเพลงอย่างเจ้าหญิงไงมันเป็นบทเพลง high note ในตำนานใครร้อง high note ได้บ้างหนูร้องไม่ได้ หนูไม่ได้เลยค่ะ ตัดหนูออกไปเลยค่ะนักร้องเสียงเพี้ยนค่ะไอล่าเธอเป็นเจ้าหญิงที่รักเสียงเพลงเธอน่าจะทำได้ ฉันจะลองดูนะ ลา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  ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงสักอย่าง สงสัยฉันคงไม่ใช่อ่ะสงสัยเราต้องติดอยู่ในถ้ำนี้แน่ๆเลยอ่ะงั้นพอเทียขอลองอะไรนิดนึงนะจ๊ะอ่ะฝากเค้กหน่อยจ้ะเดี๋ยวมา อุ้ยให้อีพอเทียร้องมันจะได้ผลอะไร ฮะเปิดด้วยเหรอเสียงแบบนี้นี่แหละเสียงของเจ้าหญิงเปิดได้แล้วรีบไปห้องพิธีกันทุกคนค่ะอุ้ยเสบหู เอาล่ะพวกเรารีบไปขัดขวางงานพิธีกันไปสี่รออะไรล่ะและคนที่จะได้สวมมงกุฎนี้ขึ้นเป็นราชินีของกาเดเนียคนต่อไปก็คือลูกฉันหายไปไหนเนี่ยช้าก่อนค่ะ ฉันขออ้างสิทธิ์ในราชบัลลังก์เพราะฉันนี่แหละคือเจ้าหญิงกาเดเนียที่แท้จริงไม่จริง fake news หล่อนสร้างเรื่องขึ้นมาค่ะนี่ไม่ตัวดีเอ็นเอนี่ให้ตาเหลบางตานี่นี่มีนี่ไม่ให้ยังไงลูกฉันก็ต้องได้นั่งบัลลังก์นี้เดเลนซี่ ไม่ให้ยังไงลูกฉันก็ต้องได้มงกุฎนี้ดิแลนซี่มานี้ลูกไม่ค่ะ หนังลูกคนนี้ ขอคืนนะคะคุณนายเดวินคุณถูกจับแล้วค่ะถ้าหามาจับคุณนายเดวินไปรับยาช่องสองไม่บทฉันจะมีแค่นี้ไม่ได้ฉันโดนจับแล้วเหรอบล็อกตาตั้งนานบทมีแค่นี้แล้วกูไม่ได้แสดงอีกแล้วเหรอ เอาละแบมาตรงนี้สิลูกค่ะครูใหญ่และคนที่เป็นเจ้าหญิงกาเดเนียที่แท้จริงคือแบมาค่ะใส่มงลูก ขอบคุณค่ะครูใหญ่ <laughs> ดีจ้ะไอพวกสามัญชนแบสวยมากเลยโอ้เพื่อนหนูค่ะเพื่อนหนูเพื่อนหนูคนนี้เพื่อนหนู จบได้ดีเนาะ ต่อไปจะเป็นการเลือกสตรีชั้นสูงหรือว่าผู้หญิงใหญ่อ่ะเธอจะเลือกใครจ้ะแบหนูเลือกมาแล้วค่ะคนนั้นน่ะ ดีแลนซี่ฮะเราถึงไซเรือกลัวแป๊บนึงเดี๋ยวมงหล่นขออนุญาตจับค่ะเธอเป็นคนที่คอยช่วยฉันมาตลอดถ้าไม่มีเธอก็คงไม่มีฉันในวันนี้มาเถอะสตรีชั้นสูงของฉัน ขอบคุณเพคะองค์หญิง มีมงค่ะ แล้วเรื่องอีเชอรี่เราจะจัดการยังไงกับมัน เปิดเทอมเล่นมันเลยปะ ก็เอาดิมึง